เขาต่อรีเลย์กันทำไมครับ ในเมื่อวงจรนี้เอารีเลย์ออก ต่อไฟบวกผ่านฟิวส์เข้าสวิตช์เข้าหลอดไฟย้อนกลับไปที่ขั้วลบ on สวิตช์ครับ on off on off on off หลอดไฟก็ติดปกติ ผมขอวัดกระแสวิ่งเข้าที่สวิตช์นะครับ on สวิตช์ครับ set zero ก่อน ปุ๊บ หลอดไฟดวงนี้กินกระแส 0.96 แอมป์ หลอดไฟ 1 ดวงเท่ากับ 0.96 แอมป์ ถ้าผมต่อ 2 ดวงอะดวงเดียวมันไม่สว่าง เราก็เอาขั้วบวกมาต่อจากสวิตช์ ขั้วลบ กลับไปที่ขั้วลบ on สวิตช์หลอดไฟก็ติด 2 ดวงไม่มีรีเลย์เลยนะครับ on เห็นไหมติด 2 ดวง off on off on off แต่จะสังเกตว่ากระแส 2 ดวงจะสูงขึ้น เห็นไหมครับ 1.69 1.7 2 ดวงกลายเป็น 1.7 แอมป์ ถ้า 3 ดวง 4 ดวง มันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามจำนวนหลอดไฟเห็นไหมครับ ดวงเดียว 0.96 2 ดวง 1.7 3 ดวง 4 ดวง มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ กระแสจุดนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนหลอดตามจำนวนโหลดที่เอามาต่อนะครับ กรณีไม่ได้ต่อรีเลย์นะ แต่ถ้าผมต่อรีเลย์วงจรเหมือนเดิมเลยนะครับ ดูนะจากกระแสวิ่งผ่านตรงเนี้ย1.7 แอมป์ดูดีๆนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ผมแค่เอาสวิตช์สั่งงานตัวนี้ ไปต่อเข้ารีเลย์1ตัวนะครับ ทีนี้ผมต่อรีเลย์แล้ว ตัวนี้ไม่ได้ขยับเลยนะครับ ผม on สวิตช์ปุ๊บ ถ้าไม่ต่อรีเลย์ 1.7 แอมป์แต่ถ้าต่อรีเลย์กระแสที่ไหลผ่านสวิตช์จะเหลือ 0 จุด เห็นไหมครับ 0.13 0.14 เนี่ย รีเลย์ 0.13 แอมป์ ในขณะที่หลอดไฟติด 2 ดวงเหมือนเดิม ไฟสว่างเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม อันนี้ต่อ อันนี้ไม่ต่อ จะเห็นว่ากระแสที่วิ่งผ่านสายสีเขียวเหมือนกันเนี่ย ถ้าต่อรีเลย์กระแสจะต่ำมากแค่ 0.13 ถ้าไม่ต่อกระแสจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหม1แอมป์กว่าก็ 2 3 แอมป์ 4 แอมป์แล้วแต่โหลดเรานะครับ ใครที่เคยต่อโดยไม่ต่อรีเลย์แล้ว มีสายไฟไหม้ช็อตควันขึ้น ไฟติดติดดับดับนะครับ บางคันเนี่ยรถสตาร์ทไม่ติดรถดับ อาจจะเป็นไฟไหม้ได้นะครับ เห็นไหม เพราะว่าถ้าเราไม่ต่อรีเลย์กระแสจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ ถ้าจุดนี้มันรับโหลดไม่ไหว หรือจุดใด ๆ ก็ตามที่เราไปดึงไฟมาจ่ายเนี่ย ถ้ามันรับโหลดไม่ไหว กระแสมันสูงเกินเนี่ย มันจะร้อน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 แล้วมันก็จะละลายละลายละลาย พอมันละลายฉนวนเปลือกเนี่ย มันก็จะช็อตกันเอง พอมันช็อตกันเอง ถ้ามันไม่ขาดปึ๊ดรถดับ มันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะควันขึ้นเหม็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 นพอถ้ามันมีประกายไฟไปเจอน้ำมัน มันก็จะไหม้นะครับ อันนี้คือสาเหตุ การรวนนะครับ ของถ้าเราต่อไฟแบบไม่ได้ใส่รีเลย์หรือต่อไม่เข้าใจหลักการนะครับ อันนี้ผมก็จะอธิบายสาเหตุที่เวลาเราต่อแล้วไฟมันรวนมันช็อตมันไหม้รถสตาร์ทไม่ติด อันนี้คือเราไม่ได้ต่อรีเลย์หรือเราไม่เข้าใจหลักการนะครับ ถามว่าไม่ต่อรีเลย์หลอดไฟก็ใช้ได้ตอนต้นคลิป ต่อรีเลย์หลอดไฟก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ย ให้ต่อรีเลย์ดีกว่าไม่ต่อนะครับ เพราะว่าเราต่อรีเลย์ปุ๊บ กระแสที่เราไปดึงมาสั่งเนี่ย ดึงเข้าหลอดไฟเนี่ย กระแสจะต่ำนะครับ ส่วนกระแสสูงๆมันจะมาวิ่งเข้าที่ตัวรีเลย์แทนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันจะวิ่งผ่านที่ขา 30 นะ กระแสสูงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับ เห็นไหม 1.8 1.9 เนี่ย มันจะมาวิ่งผ่านที่ตัวรีเลย์แทนนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ารีเลย์ของเราสเปคมันทนได้ เห็นไหม 30 แอมป์ มันจะวิ่งผ่าน 2 แอมป์ 3 แอมป์ 5 แอมป์ 10 แอมป์ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ามันทนได้ถึง 30 แอมป์นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการต่อรีเลย์นะ